กันครับผลงานเพลงนำกันเลย เพลงอย่างน้อเพลงอย่างน้อฟังไปสักก่อนฟังไปสักก่อนเดี๋ยวบ่าวสะออนสิบอกสู่ฟัง Happy Birthday นำกันเบิร์สุขุสุขคนกันแล้วกันเนาะสำหรับวันเกิดผู้ใดกันแล้วกันเด้อตบมือให้นำกันนำแน่เนาะฟังผลงานเพลงนี้ครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดวันเกิดวันเกิด วันเกิด Happy birthday เพื่อนพ้องพี่น้องฮาเฮ Happy birthday birthday to you วันเกิดขอให้เต็มจิต ขอให้ชีวิตสวยหรู หน้าที่การงานมีอยู่ ขอให้เดินสู่ถึงซึ่งเส้นชัย ให้ทุกอย่างสว่างดังเทียนให้ยศเปลี่ยนตำแหน่งใหญ่ขึ้นไป ให้สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ให้ก้าวไปสู่จุดหมายที่ดี วันเกิดวันเกิดวันเกิด วันเกิดเจ้าภาพวันนี้ เอาส่งเค้กเป่าเทียนทันที ขอให้สุขี Happy Birthday
ฝากไว้น้ำในกันแล้วกันเนาะสำหรับผลงานเพลงนี้ครับสุขสันต์วันเกิดเด้อ สุขสันต์วันเกิดกันแล้วกันเนาะสาวหน้าสีนวลน้ำในเด้อสาวหน้าสีนวลน้ำในกันแล้วกันสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่10ตุลาคม2555เนาะบ่แมนบ่แมน <laughs> สำหรับคนเกิดวันที่10ตุลาคมของทุกๆพศน้ำแน่กันแล้วกันเนาะฟังผลงานเพลงนี้จบไปแล้วฟังจบไปแล้ว มีความสุขกันแล้วกันเนาะเอารับสายนี้สวัสดีครับผม
ฮัลโหลดูจ้า
ว่าจังใดผู้สาวว่าจังใด
ฟังเพลงนะจ้า
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจังใดครับ
ติดปีกแห่งความคิดถึง
ติดปีกแห่งความคิดถึงครับผมฟังลงใส่ครับ
ให้น้องก้อยลาของบ้านแมวหนึ่งด้วยจ้า
ครับผมเดี๋ยวฝากให้เด้อ
จ้าแล้วไปบ้านหนึ่งฟอง
ครับผม
มาดอนฟอง
ครับผม
ไปกินฟอง
ครับผม
จ้าละค่ะ ให้ไปเดินไปโรงเรียนนั่นด้วยจ้า
ครับผมเดี๋ยวจัดให้น้องผู้สาวเนาะ
จ้าให้คิดรอหน่อยไม่ลงเด้
ครับผม
อ จ้าสวัสดีจ้า
คือสิวัดดีแท้คือบ่อวยพรวันเกิดให้สาวหน้าสีนวลน้ำแน่
โอ้
คือบ่อวยพรให้เพิ่นน้ำแน่
เดี๋ยว สาวก็จะช่วยพ่อนี่นะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวสิไปฉลองกันแม่นบ่
โอ้ยขึ้นลำลองนะจ้า
<laughs> เอาเดี๋ยวจัดให้เนาะผู้สาวเนาะครับผมเดี๋ยวจัดให้เด้อหวัดดีครับนะครับขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับสาวก้อยน้ำแน่เด้อเก่งกลางให้กับแรงแรงอกแรงใจครับติดปีกแห่งความคิดถึงครับเอาเก่งกลางกันเข้ามาเก่งกลางกันเข้ามาสวัสดีครับผม
จ้า จ้า
สวัสดีครับดาวอ่อนซ้อน
สะออนครับสะออน
ดาวสะออนโอ้ยพอดีโทรมาหาเจ้า
<laughs> ครับผม ครับผม
ครับ ขอฟังเพลงกันครับเมื่อนี้เนี่ย
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจากไหนอายขึ้นหันขึ้นเวทีเลย
ตัวไกลใจยังห่วงครับ
ตัวไกลใจยังห่วงเนาะอายรู้สึกว่าผลงานเพลงมันสิบ่เบิดแม่อายเขาเจ้าสิดื้อคอนใส่บ่าวสะออนแม่อาย
ครับผม <laughs> ครับผมเป็นยังผมอยากขอเพื่อความคิดว่าคิดถึงกันกันแล้วกันเนาะครับเนาะ
มือ ครับผม เอาแต่ความคิดฮอดคิดถึงมาหากันเนาะอายเนาะฟังนำกันกับบ่าวสะออนเนาะอายเนาะ
ครับ ครับผม
มีผลอยากฟังผลงานพิเศษบ่สันอายฟังผลงานพิเศษบ่
ตอบแบบไหนครับ
มีผลงานเพลงในธนาคารน้ำตาหัวใจไกลเหงาบอกสาวก้อยให้แน่อายบ่อ่อนซ้อนแล้วก็ติดปีกความคิดถึงแล้วก็น้ำไตศอกครับ
เอาหัวใจก็เหงาก็แล้วกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้เด้ออายเด้อฝากลงใส่เป็นพิ
และตราบใดยังมีฟ้านี่ละเพียงไหนโอ้ยเจ้าว่าเอาไอ้ใส่เลยเนาะ
ฝากลงใส่อายฝากลงใส่
ฝากลงงาน้องหญิงเด้อ
ครับผมเดี๋ยวฝากจัดให้เนาะ
แล้วก็น้องสุนิลลำแด
ครับผม
เอาเท่านี้ละครับขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับนะครับขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับบุคคลที่โทรกันมาขอเพลงบ่าวสะออนครับอยู่กับบ่าวสะออนเด้อ 15:41 น.โดยประมาณกันแล้วกันเนาะอยู่รออ่อนซ้อนมาก่อนรออ่อนซ้อนมาก่อนอ่อนซ้อนมาแล้วจังเสียปล่อยให้เพื่อนสวัสดีครับผม
จะได้เวลาหน่อยแล้วอ่ะเนาะ
เวลาบ่หน่อยดอกหากเวลายางมาจันจอดโพดผู้สาว
เสียเวลาอย่าบ้าน
ครับ
จะได้อายเนาะ
ครับผมฟัง
เอาอายจ๋าไปกับอันเนื้อแต่กับอันเนื้อจำนะจ้าเนื้อใจนะจ้า
ครับ ผลงานเพลงชื่อ
คนขอเพียงยังก็จ้า
ผลงานเพลงไอ้มัดใจบ่
ไอ้เบิร์สอ่อนสิยังจ้า
ไอ้บ่อ่อนซ้อน
โอ้ไอ้บอน
ครับผม
เอาให้เพิ่นเต็มๆเลยนะอาจารย์
ครับผมเดี๋ยวจะจัดให้เด้อ
จ้าให้มาใจมาจำมาใจนั่นละจ้าเต็มๆเลยเท่านี้ละอาจารย์ว่าดีจ้า
สวัสดีครับนะครับขอบคุณน้ำแนกันแล้วกันเนาะสาวมันปูน้ำแนกิ่งกลางให้กำลังแรงอกแรงใจจากคุณและอำเภอบันดุงน้ำแนกันแล้วกันครับฟังผลงานเพลงนี้ครับผลงานเพลงสุขสันต์วันเกิดไปแล้ว วันเกิดผู้ใดก็มีความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น <laughs> สวัสดีครับผม
ครับผม
มาจังใดครับ
อันเดี๋ยวผมรับขึ้นวะ เพลงที่ผมเอาไปนะผมรับขึ้นก็ได้ครับ
อันนั้นบ่อ้ายบ่อ่อนซ้อนหั่นบ่
ครับผม
<laughs> แสดงว่าเราก็สิบอกว่าน้องบ่อ่อนซ้อนคือกันละอ้ายเอ้ยคือสิว่าจังซี่แหล้วเนาะผู้บ่าวเนาะ
ครับผมยังไงครับ
เปลี่ยนว่าจังไดเปลี่ยนเพลงหยังอ้าย
เอาเพลง สักคนที่เข้าใจนะ
สักคนที่เข้าใจเนาะไอ้ไผ่พงศธรครับผมฝากลงใส่ครับฝากลงใส่ครับ
ครับผม ครับผมเอา ให้เพื่อนแล้วครับ
ครับผมเดี๋ยวฝากให้เด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับอายมั่นใจน้ำแน่กันแล้วกันครับ สำหรับผลงานเพลงนี้ครับผลงานเพลงสุขสันต์วันเกิดเด้ออวยพรให้คุณพี่ทางนาสีนวลน้ำแน่กันแล้วกันครับบ่ว่าพรใดอันจารประเสริฐประเสริฐเด้อบ่ได้ว่าพรใดอันเลิศๆครับฝากให้น้ำแน่กันแล้วกันสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่10ตุลาคมครับ สายมาแล้วสายมาแล้วสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมมาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ
ว่าจะขอเพลงเหรอครับขอไปแล้วก็บ่ได้ฟังอยู่
ขอเพลงหยังครับผม
มันเพลงชุดใหม่
มนแคนชุดใหม่เจ้าจากฟังเพลงใดก็โอ้บ่พร้อมแต่บ่แพ้แม่นบ่
แม่
<laughs> ก็เปิดอันนั้นเด้ไอ้บ่แม่นเขาก็เปิดให้ละเด้ผู้บ่าว <laughs> หมู่ชุด
แม่นะครับแต่ว่าบ่ได้ขอเพลงนาน
เพลงใดครับเพลงใดลองให้ฟังกันดู
เอาลำลองสา
เอาล่ำลองบ่รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ต
บ้านเฮาหนาวบ่
ได้ยินบ่อ้ายชุดใหม่ล่าสุดนะอินเทอร์เน็ตบ่มาอินเทอร์เน็ตบ่มาบ่าวสะออนก็อยากเปิดให้อยู่ <laughs> เอาเพลงหยังครับ
บ้านเฮาหนาวบ่
บ้านเฮาหนาวบ่เนาะเดี๋ยวจะได้จะพิจารณาเด้อบ้านเฮาหนาวบ่ครับผมเดี๋ยวฝากให้เนาะฝากลงใส่บ่ครับผม
ครับผม ครับไปเช้าเสียงหนาสงสารนั่นแหละ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้เด้อได้จัดให้เด้อ
ครับพิเศษดึกลงแม่นๆหนาไหมนะครับ
โอ้ยจะเป็นจะมันโยนคักโยนแน่ที่บ่าวสะออนบ่มีแห้งหับเด้อนี่หนาวหนาวแออยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวจัดให้เนาะผู้บ่าวเนาะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับนะครับขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับหลายๆบ่าวหลายๆสาวน้ำแน่กันแล้วกันกิ้งเล่งมาแรงอกแรงใจบ่าวสะออนครับขอบคุณทุกๆพื้นที่ที่ตามรับฟัง
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ครับ รู้สึกว่า Happy Birthday นี้ยังบ่จบง่ายยังบ่จบง่าย <laughs> เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมมาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ
ไอ้จนทนได้บ่
อายจนทนได้บ่
ครับผม
<laughs> อันจากไสเนาะครับนี่เนาะ
จากตู้เย็นไร้สาย
ตู้เย็นไร้สายครับเวลาสิเบิดเวลาผลงานเพลงรู้สึกว่าสิบ่เบิดได้อายเจ้าจะเขียนให้ข่อยเด้อ
ครับผม
มันคันเปิดได้ก็สิเปิดคันเปิดบ่ได้ก็รอไว้มือหน้าเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้ออายเด้อ
จ้า
ฝากลงใส่บ่
ทุกเสียงทุกสายด้วย
มีพิเศษบ่
น้องมันตา
ครับผม
หมูนิน
ครับ
เอาข้อน้อยประคองไงเด้อ
ครับผม
ประเจ๋งไงประเจ๋งไง
ครับผม
สวัสดี85ครับผม
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวข่อยจัดหนักจัดเต็มให้เด้ออายเด้อ ถูกป่าน้ำแน่กันแล้วกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้ใดครับวันคล้ายวันเกิดของผู้ใดได้ฟังสิทธิ์ฟังนั้นเดี๋ยวนี้ครับสุขสันต์วันเกิดบ่าวสะออนเปิดให้เลยบ่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้ใดเด้อกิ่งกลางบอกบ่าวสะออนเท่านั้นล่ะครับบ่าวสะออนสิเปิดสู่ฟังเลยสำหรับสุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเนาะอวยพรให้หน้าสาวหน้าสีนวลน้ำแน่เด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพรใดอันประเสริฐเด้อพรใดอันใดวันเลิศเลิศเลิศมาปกปักมารักษาสาวหน้าสีนวลน้ำแน่กันแล้วกันเนาะพรอันใดหวังอันใดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุยิงสุอย่างกันแล้วกันเนาะ ขอให้สุขีเด้อ Happy Birthday ครับฟังผลงานเพลงนี้ครับน้ำไตศอกยังบ่ทันคืนหันขึ้นเวทีอยู่แต่ว่าฟังเพลงนี้ของไอวินมอเตอร์ไซค์ก่อน สุขสันต์วันเกิดกันแล้วกันเนาะฟังลำแคนนำกันเด้อสาวนาสีนวลเด้อ ฟังผลงานเพลงนี้ครับของรำแคนพรศักดิ์สอนแสงครับ
โอ้ยน้อ เป็นเคยจนคนยามหน้า แม่ยายให้ลูกสาวป่าหาเอาผัวผู้มี มัง มักลูกเขยฝรั่งสั่งเคยจนคนตำต่อยดอกคือข่อยบ่แม่น คน คุ้มลูกสาวดอกซ้ำปนน้อซ้ำปนให้ห่างยานอป่าไป มักแต่เงินแท่นอยายสร้างบ่อายไทยบ้าน เจ้าสังหารไปทำแท้หน้าเงินแท้
ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันเนาะสำหรับบุคคลที่มักรำแค้นเด้อพิเศษไอวินมอเตอร์ไซค์น้ำแน่สาวพระเงียบน้ำแน่กันแล้วกันเนาะทุกหมองทุกบอลเด้อไอวินมอเตอร์ไซค์เด้อบ่าวสะออนรับใส่ให้ละเด้อสำหรับผลงานเพลงนี้ครับย่ายงกอกหักครับ
สุดระทมผมจนต้องทนทำใจ เพราะมีแม่ยายรายเหลือเบื่อเคยคลอนแคลนบอกให้ลูกสาวไปเอาฝรั่งต่างแดน จะมีเงินแสนเงินล้านบ้านตู ราน เคยอย่างเราหาเช้ากินคำรำไป ขัดนโยบายแม่ยายแกวางโครงการ ไปให้พ้นเคยจนคนขายแรงงาน แกต้องการเคยฝรั่งมั่งค่าหน้าเงิน เสียงยายเอิญลูกสาวไปไว้ด่วนเสียงยายเอิญลูกสาวไปไว้ด่วนพ่อปันขวนมาซับหัวขาหน่อยฟังถอยแม่ยายเลี้ยงบ่ได้ให้ห่างยาปากเคยยาสะสนมันเลยซ้ำเคยคนนี้รวยทั้งนี้เงินมีตั้งแต่ซื้อรวยทั้งนี้เงินมีตั้งแต่ซื้อขายแห้งกินสืบมือสิมีมังได้จังใด เขาไปได้ผัวเมืองนอกได้จ่ายเงินดอกก็ออกรถออกลา สายซอยเขากระเซ็นสำแชนเคยจนคนแค้นกูสิให้มึงป่าให้ไปก็ได้ดีมีหน้าซื้อเขาให้มาฝากมาเดือนละหมื่นกูอยากให้มึงได้ดีมึงป่ามือนี่สิให้ไปมืออื่นแม่เท่าคือบ่ป่าพ่อเท่ามาบ่อายเบ้าหน้าเกี้ยงหน้าหมื่นคอยฟังละทึ่งผมทึ่งหืนพออยากเอาลูกปืนฝากกระมองแม่ยาย ลูกว่าไปกับพิษใจยายเพิ่งเพราะปันบ้านสิเพิ่งพื้อผาป่าแปรลูกว่าไปกับพิษใจยายเพิ่งเพราะปันบ้านสิเพิ่งพื้อผาป่าแปรต้องขาดลูกขาดแม่พุ่นละแม่เพิ่นเบาเสียงเท่าแม่ยายป้าบ่ได้ลูกสาวว่าจะบังคับป้าบ่ได้ลูกสาวว่าจะบังคับให้พิษตับเล่าหลายแม่เท่ายายเล่าเป็นวอ ได้บ่พอแท่นอเจ้า แท่นอ เจ้า
สำหรับรำแคนเนาะรำแคนเด้อฝากเด้อฝากเด้อฝากไอวินมอเตอร์ไซค์น้ำแดงกันแล้วกันเนาะทุกมองทุกบอลทุกมองทุกแจกันแล้วกันครับทุกๆพื้นที่ที่ตามรับฟัง FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ครับวิทยุเพื่อการศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับนำพุทธธรรมนำสาระความรู้ความบันเทิงจากฝ่าสู่บ้านสู่คุณน้ำแดงกันแล้วกันครับฟังผลงานเพลงนี้ครับซึ่งน้ำนันกันกันแล้วแต่ครับฝากลงเด้อฝากลงฝากลงเด้อ ฝากลงสาวแม่บ้านขี้เหงาน้ำแนกันแล้วกันเนาะฝากลงทุกบองทุกบอลเด้อเบียร์คมเบียร์หวานน้ำแนกันแล้วกันครับชมรมเมสุวัสดิ์น้ำแนกันแล้วกันเนาะชมรมผู้เฒ่าสิวัตรน้ำแนกันแล้วกันครับ
ตัวจริง อย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่เธอ